คลิปนี้นะคะมาอัปเดตล่าสุดเลยนะคะ ล่าสุดสำหรับเช้านี้วันอาทิตย์ค่ะ เมื่อเช้าเราเปิดขาย กลุ่มนี้ขายแล้ว เหลือ 3 ต้นนี้ใช่ไหมคะ ปรากฏว่ามีเพื่อนของเราทักหานะคะ หลังจากที่เราลงคลิป ได้ไม่ถึง 1 นาทีค่ะทุกคนเพื่อนที่อยู่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ สนใจต้นนี้นะคะ คุณออนจิราค่ะ รับแล้ว ต้นนี้มีเพื่อนทักหา หลายคนมากๆเลยนะคะ แต่คุณออนจิราทักหาคนแรกค่ะ ดังนั้นต้นนี้จะส่งให้กับคุณออนจิราที่อยู่พิษณุโลกนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่พลาดโอกาส ตอนนี้เราเหลือ 2 ต้นนะคะ อันนี้ต้นที่ 1 อันนี้ต้นที่ 2 และถ้าเกิดเพื่อนของเรานะคะพลาดโอกาสไม่ได้เลยสักต้นนะคะ วันนี้เราจะขายฟอร์มกอใหญ่แบบนี้ แต่ถ้าเพื่อนยังไม่รับนะคะ ก่อนเที่ยงวันนี้วันอาทิตย์เราจะทำการชำแหละกลุ่มนี้นะคะ เพื่อแบ่งปันให้กับเพื่อนนะคะ จะให้ดูความสูงของต้นค่ะ นี่คือขวดน้ำ1 ลิตรนะคะ ขวดน้ำ1 ลิตรก็จะประมาณนี้ ต้นใหญ่มากขอบอก อันนี้ วัดจากรากนะคะ อันนี้1 ลิตร 2 ลิตร 1 ลิตร นี่ขวดลิตรนะคะ ขวดน้ำ1 ลิตร 1.5 ลิตรนะคะ อันนี้ขวดน้ำ 1.5 ลิตร ดูความสูงของต้นค่ะ กลุ่มนี้เราจะขายในคลิปต่อไปนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนรับแบบฟอร์มกอเราก็จะยกกอให้เลยค่ะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนอยากจะได้ เป็นต้นเราก็จะทำการชำแหละให้ในคลิปต่อไปนะคะ